สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Viteetai Variety โดยดิฉันวริศราลีแก้วปลั่งนะคะ วันนี้เรามีโอกาสดีๆ ที่มาเยี่ยมเยียน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ทำในเรื่องอาหารปลอดภัยที่สำคัญนอกจากเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของโฮมสเตย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น่าท่องเที่ยวแซตอมแปลว่า นาริมห้วย เราจะเห็นมีแหล่งท่องเที่ยวที่ เป็นทางน้ำนะคะ โดยเฉพาะเรือคายักและนี่คือโฮมสเตย์ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามีทีมงานมาด้วยกันหลายคนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ครับ อดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์คนที่ สี่สิบห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาแสนโพธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่ออาจารย์จุ๋มวัชรินทร์ฉัตรทองพิสุทธิ์จากราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ดีครับ ผมณัฐพงษ์พร้อมจิตนะครับ จาก Viteetai Variety ครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเจ้าของบ้านค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสุแทนสุจิตครับ เจ้าของอ่าแซตอมฟาร์มสเตย์ที่นี่นะครับผมยินดีต้อนรับครับผม
อ่ายังมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่นำทีมมาวันนี้นะคะ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมวิเชียร สัตตธารานะครับ วันนี้มาในนามประธานสหกรณ์เมืองลิงโมเดลครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมนะคะ อยากให้คุณแทนได้พาเราชมโฮมสเตย์หน่อยค่ะ
ครับผมครับ
เชิญค่ะ
โฮมสเตย์ของเราก็จะเน้น เกี่ยวกับ
เท่มาก
เราไม่ได้ตกแต่งอะไรมากครับเราเน้นความเป็นพื้นเมืองสุรินทร์ครับผมหลักๆก็อย่างเช่น
แอนด้วยไหม
พวกนี้ก็คือใช้ในพิธีกรรมโบราณเรานะครับเนี่ยเจ็ดสีทำมาจากไม้ไผ่ต้นเดียวคนโบราณเราสามารถทำมาได้นี่ครับผมอันนี้ก็เวลาเรา ประดับก็เครื่องประดับประเภทเวลาเราไหว้นานะครับเราก็จะมีประเพณีไหว้พระแม่โพธิ์ศพ
อ๋อจะเป็นเป็นเรื่องของพิธีกรรมการเซ่นไหว้พระแม่โพธิ์ศพ
พิธีกรรมการเซ่นไหว้โบราณเรามาประดับครับผม
นะคะ ซึ่ง
เอาเส้นดอนไปแหก
ในโบราณนั้นก่อนจะลงไร่ลงนาจะมีเรื่องของการ
ครับ
แหกหน้าแหกหน้า
ทำพิธีกรรมแหกนา
ใช่แห้งนาครับผมครับผม
นะคะซึ่งก็เป็นสิริมงคลที่จะทำให้
ครับ
ข้าวกล้างอกงามนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
ข้าวปลาอุดม
ครับอันนั้นก็จะเป็นเวลาเราทำลูกแป้งอันนั้นคือสมุนไพรที่เราต้มแล้วมาตากทิ้งเอาไว้นะครับนั่นนะ
อ๋อต้มเสร็จเรียบร้อย
นี่คือตอนที่เราทำผลิตลูกแป้งเราก็โชว์ให้ลูกค้ามาพักได้เห็นว่าเขาก็จะถามเราก็จะได้อธิบายเขาฟังครับผม
ค่ะ
เราจะเน้นแบบบ้านๆเน้นความเป็นธรรมชาติเป็นหลักครับผมเรามีทั้งหมดสี่ห้องครับเราขออนุญาตเป็นสถานที่พักที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวโรงแรมและรีสอร์ทครับยื่นไปที่อำเภอแล้วแล้วก็เราได้มาตรฐานโฮมลอดจากอ่าอ่ากรมการท่องเที่ยวครับผมก็ได้เราแล้วผ่านเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้แล้วครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องมีเตียงทุกห้องครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีชั้นบนชั้นล่างแล้วก็กิจกรรมที่นี่เราจะมีกิจกรรมฟรีสองอย่างก็คือหิ่งห้อยคลองที่เราเห็นมานี่คือหิ่งห้อยนะครับทั้งปีที่นี่มีหิ่งห้อยทั้งปีเลย
อ๋อเห
อืม
หนาแน่นมากครับผมเรามีหิ่งห้อยแล้วก็ครับผมอีกอันหนึ่งก็กิจกรรมฟรีคือเรามีจักรยานให้ปั่น
รอคะอ๋อ
ค่ะ
ชมทุ่งไปเที่ยวหมู่บ้านข้างๆนี่ครับผม ก็กิจกรรมไม่ฟรีก็จะมีล่องเรือคายักของชมรมสุรินทร์คายักคลับ
ค่าใช้จ่าย
ครับผม ค่าใช้จ่ายถ้าถ้ามาถ้ามาเยอะจะถูกลงถ้ามาน้อยๆก็จะแพงขึ้นครับผมเช่นถ้าท่านเดียวก็พันสามแต่ถ้ามาสิบคนขึ้นก็สองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ
ต่อคน
ต่อคนครับผม
ค่ะ เรือคายักนี่ได้กี่คนคะลง
ครับ เต็มที่ได้อยู่ยี่สิบท่านครับผม
ต่อลำเหรอคะ
ต่อลำหนึ่งได้สองท่านครับผม
อ๋อลำสองท่าน
เต็มที่ก็ยี่สิบลำ
นึกว่าลงทั้งหมดยี่สิบกว่าคนจมแน่ๆเลย
ไม่ ครับผมแล้วก็จะมีดนตรีพื้นเมืองก็คือการกรึมเรานี่แหละนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็จะขอฟังว่าดนตรีพื้นเมืองบนสุรินทร์เป็นยังไงก็มีคณะดนตรีในหมู่บ้านเขาจะมาเล่นให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะ อืมสดๆเลย
ครับผมสดๆเลยหลายเพลงครับเป็นเพลงพื้นเมืองสุรินทร์เป็นหลักนี่คือกิจกรรมหลักๆของเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ในช่วงเวลาอาหารเย็นหรือไม่
อ่าที่นี่เราเราเราคิดท่านละห้าร้อยบาทนะครับต่อท่านรวมอาหารเช้าเย็นอาหารเย็นเราจะเน้นอาหารพื้นบ้านเป็นหลักอย่างเช่นเมนูวันนี้ก็คืออ่าอ่าข้าวยำกุ้งจ่อมก็คือข้าวปลากามตุงยำยำใส่กุ้งจ่อมประโคนชัยแล้วก็ใช้เครื่องเทศสมุนไพรเรา
ส่วนมากเป็นจานเดียว
เป็นอาหารจานเดียวผสมกับผักเครื่องเทศครับผมเป็นอาหารที่เซ็ตเป็นเป็นกระด้งกระด้งเลยครับ
แล้วตอนเช้าล่ะคะเน้นยัง
ตอนเช้าจะเป็นข้าวต้มข้าวพื้นเมืองเราครับผมเป็นเป็นเป็นหลักครับผม
ข้าวเที่ยงตัวใครตัวมัน
ครับ ข้าวเที่ยงก็นักท่องเที่ยวจะออกไปเที่ยวต่างๆอย่างเช่นไปหมู่บ้านช้างไปหมู่บ้านผ้าไหมไปนั่นไปนี่
สักวันเราคงได้มาชิมนะคะคุณแม่
ครับผม ยินดีครับ
ค่ะ
สนใจที่จะขึ้นไปดูข้างบนไหมคะ
ครับครับไปดูครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ดี ดี
ครับยินดี
ไหนก็มาละ
โอ๊ยขอรองเท้าใช่ไหมคะขอโทษค่ะ
ไอ้ไอ้
ครับผม
ที่ไปถอดรองเท้า
ขอโทษ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
รองเท้าที่มันถอดยาก
ค่ะ
คุณสุแทนนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบห้าสี่สิบหกครับ มาทำนี้มาเริ่มที่นี่ตั้งแต่อายุสามสิบแปดครับ หลายปีแล้ว นี่คือตัวอย่างห้องพักครับผม
อันนี้มีแขกใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ใช่
โอ้ก็ใช้
ดูตัวอย่างได้ถ่ายได้
ใช้ ไม้พาเลท
พาเลท ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะให้คำตอบตอนเย็นๆนะเดี๋ยวพักก่อน
ใช้ไม้พาเลททำเตียงเก๋ไก๋เชียว
ตอนนี้ก็
ไม้พาเลทถ้าเราซื้อเตียงจะตกประมาณ สองพันห้าร้อย ไม้พาเลทรวมค่าแรงช่างแล้วแปดร้อยครับคงทนถาวรต่างกันมาก
ห้องน้ำรวมใช่ไหมคะ
ห้องน้ำเรามีชั้นล่างอยู่สองข้างบนหนึ่ง
อยู่ห่างแล้วเดี๋ยวครับ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ครับ เอ่อรูปเรามี
ข้างบนสองห้อง
ครับ
น้องเสือ
สองห้องหมายถึงข้างบนเป็นห้องรวม
อ่าห้อง
ห้องพัก
ห้องพักเป็นห้อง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 หนึ่งมีอยู่สองเตียงครับ
อ๋อค่ะ
ตัวอย่างนี้ที่สามเตียงครับ
เอออันนี้เพิ่ง
ลูกค้าเพิ่งเช็คเอาฝรั่งเพิ่งเช็คเอาไปเมื่อวานเราก็เลยตากตาก
มาเสร็จ
อืม
เตียงตากอะไรใช่ครับผม
นี่ในช่วงนี้เรามีมาตรการ
ครับ
เรื่องของการป้องกันโควิดยังไงบ้าง
อ่าเรามีการตรวจเช็คถามลูกค้าตลอดเนื่องจากเราไม่ใช่นักท่องเที่ยวจะเยอะเท่าไหร่นักท่องเที่ยวที่รับมาเราจะเช็คกันตลอดว่าเป็นเป็นอะไรยังไงแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดลูกค้าเอาไว้เพื่อติดตามอย่างนี้ได้หมด
มาจากไหน
สกรีนสกรีนลูกค้าก่อนเข้ามาไม่ใช่ว่าใครจะหิ้วกระเป๋า
เลยครับผมใช่ครับ
backpack เข้ามา
ไม่ไม่ไม่ครับช่วงนี้ยิ่งระวังใหญ่เลยครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีว่าที่นี่นะคะในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันก็ไว้ใจกันได้
ครับ ครับ ครับผม
นะคะในสิ่งที่จะได้มาเห็นที่นี่นอกจากรับประทานอาหารพื้นเมือง
ครับผม
ท่องเที่ยวกับธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็ยังมีในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีเรื่องของการแสดง
ครับผม ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเรื่องขององค์ความรู้ด้านภูมิปัญญานะคะโดยเฉพาะสิ่งที่เห็นที่นี่นะก็คือการอนุรักษ์นะคะองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาในเรื่องของข้าวในเรื่องของพิธีกรรมในเรื่องของความเชื่อนะคะก็อย่าลืมติดตามกันดูนะคะเดี๋ยวเราจะ
ครับผม
มาตรงนี้เมื่อครั้งที่แล้วเรามาเนี่ยจะเป็น
นั่งห้อยขา
จะเป็นที่นั่งห้อยขาชิวๆนะคะสำหรับท่านที่ลุกยากหน่อยก็ไม่เหมาะนะคะอาจจะ
เขียว
ไม่มีไม่มี
ตกลงไปข้างล่าง
กล้วยหล่นลงไปเลย
ที่กั้นนะครับ
ก็ช่างภาพน่าจะอยู่ข้างนอกแต่อย่าถอยนะคะ
อันนี้เป็นกล้วยตัวอย่าง
ๆครับผม
อันนี้กล้วยตัวอย่าง
ทานฟรีได้เลยครับผม
ทานฟรีได้เลยกล้วยออร์แกนิกนี่มันคงจะอร่อยขออนุญาตคุณตัวแทนสัก
แต่คงไม่มีที่กั้น
โอ้ยินดียินดีครับผม
สักลูกนะ
ได้เลยครับ
เก็บได้ไหม
เราไว้ห้องศึกษา
โอ้แบบนี้ตกมีสิทธิ์ตกนะเนี่ย
มันไม่ตุ๊บเลยมันจะตุ๊บแล้วก็ตุ๊บมีอยู่สอง
ตัว เป็นห่วงทางกล้องอ่ะ
ไม่
กล้องระวังนะลูก
ก็
คุณผู้ชมคะ
ดูดีๆไม่เห็น
เราได้เห็นโฮมสเตย์ซึ่งเป็นห้องพักที่น่ารักประหยัดอบอุ่นนะคะเหนืออื่นใดก็คือบรรยากาศความเป็นธรรมชาติก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมก็ขอเชิญนะคะคุณแทนบอกเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง แปด สี่ แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซตอมฟาร์ม ดอท คอม ครับผม
ค่ะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จากลากันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ